โอ้ สวัสดียามบ่ายครับ โอ้ อากาศร้อนจริงๆเลยครับพี่น้อง คลิปนี้อยู่ที่ไซต์งานคาราบาวครับ ดูเราน้อยทำอะไร เฮ้ย มันขาดยากนะนั่นเลย มันยังไม่ผุป่ะ อันนี้ขนเสาเข็มไป6ต้น เอ้ย ไม่ใช่ครับ20พูดผิดครับ นี่ให้เราเกะกระสอบออกหน่อยดิ อันนี้เรานี่ฉีกออกเลย
จะให้มัน
มันไม่ขาดป่ะ อย่า ดึงแรง ดึงแรงเอ้ยแรง โอ้
เหนียว
แสดงว่ามันยังไม่ผุนะเนี่ย มาดูครับ20ต้น ข้างล่าง1 2 3 4 5ครับข้างล่าง5ครับ ใส่แนวยาวโอ้ยาวจริงๆเลยดู ข้างบน15ต้น เอาออกเลย
ใช้ก็ต้องวิ่งทาง
ฮะ วิ่งทางลัดแล้วเดี๋ยวพี่พาไป ทางที่พามาเมื่อเช้าอ่ะ
ครับ
นั่นแหละ เข้าประโคนชัยไม่ได้เนี่ย เนาะ
ครับตรงนั้นมันแคบด้วย
แคบไงไปไม่ได้แล้วเนี่ย เรียบร้อยเลยแหละ เฮ้ยมันเหมือนมันมีร้าวอันหนึ่งดิ มันร้าวได้ยังไงนี่ เนี่ย
ตอกเรา
ฮะ
ตัดอีกแล้วมันโคหักอีก เป็นแชมป์
อ๋อ มีร้าวครับ บางคนว่าตัวนี้มันแข็งแนวดิ่ง มันไม่ได้แข็งแนวนอนนะ ถ้าวางเป็นสะพานเนี่ยรับน้ำหนัก ได้ไหม ได้ไหมเรา ได้อยู่เนาะ10 ตันเนาะ สบายอยู่ มันแข็งนี่ไงปูนเนี่ยสเต็งนี่ยังดีเลยนะดูผสมมาว่ะโอ้โห ไม่มีเหล็กครับ นี่มีเหล็ก
มันจะมีอยู่ตามมุม
มีแค่ตรงมุม
เป็นดอก
นี่ ถ้าไอ ที่เขาเท footing เป็นเหล็กอยู่ ไอ footing 4ต้น
ครับ
เสาเข็มที่เขาตอกเป็น footing มี แต่พวกนี้มันเป็น เสาเข็มเทพื้นหรือเปล่ามันเลยไม่มีเหล็กป้องอ้อยนะครับ
อ๋อครับ
เป็นพื้นเฉยๆรับน้ำหนักพื้น แล้วไฟท้ายผมก็เริ่มจะพังไปทีละนิดแล้วครับ นี่ครับ อันนี้โดนอะไรไม่รู้นี่
วันนั้นนะพี่
เริ่ม นี่
แอะยกไอ้ต้นสุดท้ายตรงเนี้ย
ฮะ นี่
มันกดพอดี
อ๋อไม่ได้เอาไว้นี่ป่ะ
ไม่เอาไว้อย่างงี้เลยเราก็ยกมานี่มีรอย
อ๋อกดนี่
ครับ
โอ้
มาฉันมาพอดีพี่ยกพ้นพอดี
มันก็จะพังไปทีละนิดทีละหน่อยครับ รถใช้งาน <coughs> โอ้ใช้งานคุ้มจริงๆในคันนี้ เจ้าร็อก สามใบปัด ต้องบอกเลยว่ามันคุ้มครับ คุ้มจริงๆเลย เฮ้ยเราเทคนูน้ำมันนี่เรา แทงนูน้ำมันหน่อย มีอะไรแทงไหม แทงดูดิ แทงดูน้ำมันหน่อย โอ้ แดดร้อนมากเลยครับ มีบอ มีอยู่ เช็ดก่อน ผมก็ขนไปไว้บ้าน ไม่รู้อะเรามีรถขนเราก็ขนไปงั้นเลยครับ มันอาจจะมีค่าก็ได้ครับ เรามีที่วางไว้ เผื่อไว้ช่วงหน้าฝน ถนนขาด นะครับ ฝายขาดถนนขาดน้ำทะลัก จะได้เอาไปอุดน้ำได้นะครับ เอายังไง แทงให้ไปชนมุมนู่นอะทางโน้นอะ ชนยัง ชนมุมไหน อ๋ออย่างนั้นนะ มันก็อยู่ประมาณนั้นแหละ ไปถึงปั๊มเอสโซอยู่ เดี๋ยวรอนิ้งหน่องก่อน
อ๋อให้น้องขับกระบะครับ
ฮะ ห้ามขับเทเลอร์ เดี๋ยวพี่จะพาไปทางลัด มีทางลัดอยู่ เราวิ่งไปเส้นประโคนชัยไม่ได้หรอก ถ้าวิ่งไปรถถอยเต็มถอยเต็มเลยแหละ ก็ดูวันนี้ชนเลยนะนี่ โอ้ออกเยอะเลยตายสิ อันตรายจริงๆครับ ตรงข้างหน้านี้เกิดอุบัติเหตุครับ รถพ่วงคว่ำครับ ใช้รถใช้ถนนระมัดระวังกันด้วยครับทุกท่าน เดือดร้อนจริงๆเลย โอ้ยังไม่ยกครับ ดินด่วนไปหรือยัง โอ้ ดินด่วนยังไม่ไปอีก เดี๋ยวเราไปแกล้งดินด่วนกันหน่อย ในรถหรือเปล่า เฮ้ย ไม่ได้ติดเครื่องเลย
อ้าว
เออ
ครับ
สวัสดีพี่
นะ
ทำอะไร
นี่เราถ่ายนี่แหละ
โอ
แต่เขายัง้ไม่ยกหรอก
เขาบอกว่า ให้รถฟอร์ดนี้กลับไปก่อนนะถึงจะยก
เขายกปูนอยู่นั่นน่ะ ว่าจะกลับแล้วน่าจะมืด
ฮะ
ยกปูนยังไม่เสร็จเลย
บอ ยังไม่เสร็จวะ
ใช่เอ้ามันทำอะไร
นี่มาเอาเทรลเลอร์ คนเสาเข็มไง
ฮะ
คนเสาเข็ม
อ๋อ เอาไปทำอะไร
ฮะ
เอาไปทำอะไร
เอาไปไว้ อย่าซื้อแว่นใหม่ปะ ของใคร ของคุณนินปะ
ไม่ไปตัดแว่นนะ
ฮะ เลเบนเทไหมนี่ ฮะ
แท้
กี่บาท
ลดเหลือ 3,000 กว่า
นี่นะ เพิ่งซื้อป่ะ ซื้อมาไหร่
ซื้ออยู่โคราชเพิ่งซื้อ
บ่ ของแท้ป่ะ เอ๊ะอันนี้มีตัดด้วยป่ะ
นี่
ไม่ใช่กระทำสำเร็จมาป่ะ
อันนี้สำเร็จเลย น่าจะมืดว่ะ
เออใส่สบายตาอยู่ ของผมมันเก่าแล้วมันใส่ไม่สบายตาหรอก
เรียนมันใส่สบายตาดี
นี่นะ แล้วอันนั้นรีเบนไหม
นี่เรเบน
อันไหนสบายกว่า
อันนี้สบายกว่า
อันนั้นใส่สบายตากว่า อันนั้นมืดกว่าป่ะ
พอกันไหม ซื้อมาจากอันนี้ อันนี้ของเกาหลี เรเบน
อ๋อเลเบนเกาหลี นอนกลับบ้านแล้วป่ะ
กลับแล้วเห็นไปเมื่อกี้นะ ไอ้น้องมันเอาไปทิ้งอยู่บ้านป่ะ
เอาไปให้เสยดม
เสาอ่ะ โอ้ ไม่ใช่ดู
ข้าวกับข้าว
เอาไปทำอะไร
ไม่รู้
ใส่เขา มืดหน่อยนะ ย้ายปูนยังไม่เสร็จเลย
มันย้ายช้าแต่
ปูนเพิ่งย้ายเอง
วะ แล้ว
ว่าจะไม่
คนไหนคนขับ
รู้เลย
ไม่ใช่มารอนานแล้วบอกเป็นชั่วโมงแล้วมั้งนี่
รอเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย ร้องแต่4 โมงกว่า ตอนนี้5 โมงกว่าแล้วยังไม่ยกอีก
วะ นู่นหรือเปล่าคนขับนู่นน่ะนู่นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
<coughs> ใช่ไหม
ใช่ไหม นายชูขุดอยู่ไหนนี่
สัง อยู่กับสัง
งานอะไร
งานชั่วโมงกุศล
ขายแล้วบอกรถ
ฮะ
ขายแล้วบอก
ท่านไหน
เห็นว่าลูกค้ามาดู
ยัง เงินยังไม่พร้อม ลูกค้าเงินยังไม่พร้อม
โอ้ รู้อะ รอตั้งนานแล้วเนี่ย
โอ้นี่ของ Playboy ว่ะ ใช่ไหม
ใช่
ของแท้ไหมนี่ กี่บาทตัวนี้
เป็นสายตานั่น
อันนี้กี่บาท
จำไม่ได้ 3-4 พันนี่แหละ
อู้ 3-4 พันเหมือนกัน
อันนี้30,000
ฮะ
30,000
30,000นี่อะไร30,000ของอะไร เรเบน ตัดบ่
ไม่ตัด
ตัดสายตา
ตัดไว้ดูโทรศัพท์ มันกรองแสง
อันนี้สั่ง ใช่ไหม
ไปวัดเลยไปวัดแล้วก็ดู
อ๋อไปวัดสายตาเลย
มันกรองแสงไง
นี่ของเรเบนครับเรเบน โอ้โห
30,000
30,000เลยอ่ะ จะ
ไว้ดูโทรศัพท์อันนี้ มันกรองแสงได้
พอๆกับทอง 1 บาทเลยนะเนี่ย
นะ
ฮะ
ทอง1 บาท
พอๆกับทอง1 บาทเลยอ่ะ
มันช่วยกรองแสงเดี๋ยวนี้
มันช่วยสายตาดีไหม
มันกรองแสงอ่ะมัน เวลาเรา ดูโทรศัพท์แล้วมันกรองแสงอ่ะ ช่วยได้
รถนี่กี่กิโลแล้วเนี่ย
เกือบ60,000แล้ว
โอ้ ปีหนึ่งนี่น่าจะถึงแสนอยู่เนาะ ถึงปียังนี่
สูสี ยัง
ปีหนึ่งน่าจะทะลุแสนอะแสนโล
น่าจะสูสีแสนเพราะว่าอันนี้มันประมาณ5 เดือน 50,000อ่ะ
เดือนละ10,000 โลเลยอะใช่ไหม โอเคครับ เดี๋ยวไปหาน้ำเย็นกินก่อน มีน้ำเย็นกินไหม
หาที่ไหน
ฮะ
หาที่ไหน
นี่ร้านค้าตรงนี้เนี่ย
นี่บ่
เดี๋ยวไปถามเขาดูก่อนให้เราไปถามดูก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเราไปถามดูตรงนี้มีน้ำเย็นขายไหม เนี่ย นี่เรียนเลย นี่ เรียนคานี่ได้ นี่ เนี่ย เอาน้ำเย็นเด้อ เอาเงินเองซื้อก่อนเด้อ
ไม่มีสักบาทเลย
เอาเงินในรถพี่อ่ะอยู่ในกระเป๋าอ่ะ100เอามา3 ขวดเด้อ ให้พี่วุฒิด้วย เออ น้ำเย็นอ่ะ ถ้าไม่มีน้ำเย็นก็เอาคาราบาวมาเย็นๆอ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับผม